สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีท่านสมาชิกที่ติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะนำสูตรนะครับ ปักหลักร้อยบนนะครับซึ่งสูตรนี้ก็เดินมาแล้ว สิบสาม งวดติดเลยครับ นำมาแบ่งปันให้แก่สมาชิกอีกเช่นเคยนะครับ ส่วนวิธีทำนะครับ ใช้หลักแสนหนึ่งครั้งนะครับ หลักแสนหนึ่งครั้งบวกด้วยหลักหมื่นสามครั้งบวกด้วยหลักร้อยสองครั้งนะครับบวกด้วยหกคงที่ได้เท่าไหร่บวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับ ก่อนจะไปรับชมก็ไปดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมซึ่งคลิปนี้เป็นการคำนวณหาตัวเลขความน่าจะเป็นเพื่อใช้เป็นแนวทางเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนไปในทางที่ผิดกฎหมายนะครับ ไปเริ่มกันเลยครับงวดแรกครับ หลักหมื่นนะครับ หลักหมื่นบวกสามครั้งได้เท่ากับหกนะครับหลักร้อยบวกกันสองครั้งได้เท่ากับศูนย์นะครับ ได้หกบวกหกเท่ากับสิบสองนะครับสองบวกศูนย์ได้สอง สองบวกหกได้แปดนะครับ อ่าแปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า เก้าบวกสองเท่ากับสิบเอ็ด หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกหนึ่งเท่ากับสามนะครับได้แปด เก้า หนึ่ง สอง สามนะครับ เลขที่ออก เก้าเจ็ดเก้านะครับ เข้า เก้านะครับที่หลักร้อยครับ อ่าต่อไปนะครับหนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกแปดเท่ากับ เก้านะครับเก้าบวกหกเท่ากับสิบห้านะครับ อ่าได้ห้า ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก หกบวกสองเท่ากับแปด แปดหนึ่งเท่ากับเก้า เก้าหนึ่งเท่ากับศูนย์ เลขที่ออกหก ศูนย์หกสามครับ เข้า ศูนย์นะครับ ที่หลักร้อยครับ อ่าต่อไปครับหกบวกศูนย์เท่ากับหก หกบวกศูนย์เท่ากับหก บวกหกเท่ากับสิบสอง อ่า สองบวกหนึ่งเท่ากับ สาม สามสองเท่ากับห้านะครับ ห้าหกเจ็ดนะครับ เลขที่ออกสามเก้าห้านะครับ เข้าสาม ร้อยครับ ต่อไปครับเก้าบวกสองเท่ากับสิบเอ็ด หนึ่งบวกหกเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหกเท่ากับสิบสามครับ ได้สาม สามหนึ่งเท่ากับสี่ สี่สองเท่ากับ หก แปดนะครับ เลขที่ออกหกศูนย์สามนะครับ เข้าหก ที่หลักร้อยครับ ต่อไปครับสองบวกห้าเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสองเท่ากับเก้า เก้าบวกหกเท่ากับสิบห้าครับ ได้ห้า ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก หกสองเท่ากับ แปดนะครับ แปดเก้าศูนย์ เลขที่ออกหกสองหกนะครับ เข้าหก ที่หลักร้อยครับ อ่าต่อไปครับเก้าบวกเจ็ดเท่ากับสิบหก หกบวกสองได้แปด แปดบวกหกเท่ากับสิบสี่ครับ สี่หนึ่งเท่ากับห้า ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด เลขที่ออกสี่แปดหนึ่งนะครับ เข้าสี่นะครับ ร้อยครับ ต่อไปครับแปดบวกศูนย์เท่ากับแปด แปดบวกแปดเท่ากับสิบหก แปดบวกหกเท่ากับ อ่าขอครับ แปดบวกศูนย์เท่ากับแปด แปดบวกแปดเท่ากับสิบหก หกบวกหกเท่ากับสองนะครับ อ่าได้สอง หนึ่งเท่ากับสาม สามบวกสองเท่ากับห้า ห้าหกเจ็ดครับ เลขที่ออกห้าเก้าแปดนะครับ เข้าห้า ที่หลักร้อยครับ อ่าต่อไปนะครับเก้าบวกสองเท่ากับสิบเอ็ด หนึ่งหนึ่งเท่ากับศูนย์ อ่าเก้าบวกสองเท่ากับสิบเอ็ด หนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกหกเท่ากับเจ็ดนะครับ เจ็ดได้แปด ศูนย์หนึ่งสองนะครับ เลขที่ออก หนึ่งหนึ่งหกนะครับ เข้าหนึ่ง ที่หลักร้อยนะครับ อ่า ต่อไปครับเก้าบวกสี่เท่ากับสิบสาม สามสองเท่ากับห้า ห้าบวกหกเท่ากับสิบเอ็ดนะครับ เล่นหนึ่งนะครับ หนึ่งเท่ากับสอง สองบวกสองเท่ากับสี่ สี่ห้าหก เลขที่ออก หกเก้าศูนย์นะครับ เข้าหก ที่หลักร้อยนะครับ อ่าต่อไปนะครับสองบวกศูนย์เท่ากับสอง สองบวกสองเท่ากับสี่ สี่บวกหก เท่ากับศูนย์นะครับ อ่าได้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสองเท่ากับสามนะครับ สามสี่ห้า เลขที่ออก ห้าเก้าสามนะครับ ห้าเก้าสามนะครับ อ่าเข้าห้านะครับ เข้าห้าที่หลักร้อยนะครับ อ่าต่อไปนะครับห้าบวก ห้าบวกเก้าเท่ากับสิบสี่ ห้าบวกเก้าเท่ากับสิบสี่ สี่บวกศูนย์ได้สี่ สี่บวกหกเท่ากับศูนย์นะครับ ได้ศูนย์ หนึ่งนะครับหนึ่งบวกสองเท่ากับสาม สามสี่ห้านะครับ เลขที่ออก ห้าศูนย์สี่นะครับเข้าห้า ที่หลักร้อยนะครับ อ่าต่อไปครับห้าบวกสามเท่ากับแปด แปดบวกศูนย์เท่ากับแปด แปดบวกหกเท่ากับสิบสี่นะครับ อ่าได้สี่ห้านะครับ ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด แปดเก้านะครับ เลขที่ออกห้าศูนย์สามนะครับ เข้าห้า ร้อยนะครับ อ่าต่อไปนะครับสี่บวกเก้านะครับสี่บวกเก้าเท่ากับสิบสามนะครับสามบวกศูนย์เท่ากับสาม สามบวกหกเท่ากับเก้านะครับ อ่าเลขเก้า ศูนย์นะครับศูนย์บวกสองเท่ากับสอง สามสี่นะครับ เลขที่ออก สามสามหกนะครับ เข้า สามนะครับที่หลักร้อยนะครับ มาที่แล้วนี่นะครับ อ่างวดต่อไปนะครับงวดหน้าเลยนะครับงวดวันที่หนึ่งสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะครับ ได้นะครับสามบวกแปดเท่ากับหนึ่งนะครับหนึ่งบวกหกเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหกเท่ากับสิบสามนะครับ ก็ได้สามนะครับ สามสี่นะครับสี่บวกสองเท่ากับ หก เจ็ด แปดนะครับ งวดวันที่ หนึ่งนะครับ หนึ่งทับแปดหกเจ็ดนี่นะครับ อ่าร้อยบนนะครับ สามสี่หกเจ็ดแปดนะครับ อ่างวดวันที่ หนึ่งสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะครับ อ่าก็น่าจะมีให้เห็นนะครับ อ่าก็ขอให้ท่านผู้ชมท่านสมาชิกโปรดพิจารณาก่อนนำไปใช้นะครับสูตรทุกสูตรอาจมีเข้ามีหลุดได้นะครับอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ